กด กด เออ หนึ่ง เอ้า อ๋อ โอเค โอเค รอด ปืนใหญ่ โอเค ปืนใหญ่ อะไรอะ กดไม่ได้ เดี๋ยว ทำไมมีเสียง อ๋อ อ๋อ ระเบิด ให้เรายิงปืนใหญ่เหรอ แล้วทำอะไร เดี๋ยวผมแป๊บนึง มันมีอะไรมั่งอะ อันนี้อะไรแปดแปด ข้างล่างบอกให้หาแปดเชลฟ์ อันนี้เหรอ อ๋อ ให้หาหอยแปดชิ้น เปลือกหอยแปดชิ้น เปลือกหอย เท่าไหร่แล้วล่ะ จะสามชิ้นสี่ชิ้นแล้วแหละผมว่า อ่ะ สี่ชิ้น เอานี่ไงตรงที่นั่ง ห้าชิ้น หก หกชิ้น ไม่มี ไม่มีตัวอะไรนะ ไม่น่ามีเนาะ อ่ะ เจ็ดชิ้น ตามเรือ ตามเรือไม่มีแล้ว แปดชิ้นแล้วอ่ะ ผม ผมว่าผมนับพลาดแน่เลย มีเสียงทะเลด้วยตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ ผมครบ ครบแปดแล้วมั้ง ผมน่าจะนับพลาดแหละ ผมว่านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ได้แค่เจ็ดจริงนะ มันขาดอันนึงอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เอ้า อันไหน อยู่ไหน บน ข้างบนนี้หรือเปล่า ดำๆแปลกๆเนี่ย หาไม่เจอจริงนะนี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นกฎ แคนนอนเกม กฎข้อที่หนึ่ง กฎข้อที่หนึ่ง ยิงปืนใหญ่ที่ปุ่มเปิดปิด เอ่อ ปุ่ม ปุ่มไฟ ก็คือปุ่มที่เรากดเมื่อกี้ เรากดไม่ได้ อันที่สอง ยิงปืนใหญ่ได้ครั้งละหนึ่งนัดเท่านั้น อันที่สาม เหมือนอะไรสามรอบสามรอบ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน รันสามรอบอะ เดี๋ยวนะ มันมีห้องสำนักงานด้วยด้านซ้าย แล้วยิงยังไงอะ ปุ่มมันไม่ใช่ปุ่มแดงเลยอะ แล้วหอยผมเจอแค่ เจอแค่ เจอแค่เจ็ดเองหอย ใต้บันไดเหรอ ไม่มี ไหนวะ โอเค อ๋อ นี่ไงหอย เจอแล้ว อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผมติดใจเรื่องหมวกตรงเนี้ย คืออะไร ลงไปเอาได้ไหมหมวก เฮ้ยลงได้อ่า มันคืออะไรหมวก ไม่เข้าใจ มันดำๆเหมือนหมวกผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นหมวกอะไร อ่าอันที่แปดได้แล้วห้องเปิดมีอะไรอ่ะ คีย์การ์ดสีเขียว โอเค ไม่เดี๋ยวนะ มันคีย์การ์ดอันเดิมหรือเปล่าที่เราโดนตัวแดงขโมยไปอ่ะผมไม่เข้าใจ ขโมยไปแล้วไม่ให้เราเล่นใหม่เนี่ยนะทำเพื่ออะไร เฮ้ยใช่ด้วย ว่าแล้ว เอ้าถูกเฉย อ่าใช่ ซ้าย นี่รอบนี้ซ้าย โอเคใช่ ซ้าย โอเคใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเฟสเหรอ อ่ะเริ่มใหม่ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง ซ้าย โอเคได้แล้ว เปลี่ยนเปลี่ยน ขวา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  อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนฝั่งมันเปลี่ยนฝั่ง โอ้ทัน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  โอเคทัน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  โห หมดยังหมดยัง เปลี่ยนเฟสเปลี่ยนเฟส อ๋อต้องกดใหม่ เอามามา โอเคข้างบนข้างบน เฮ้ยนี่นี่นี่ ขวาขวาขวาเฮ้ยนี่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 ทัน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  ข้างล่าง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  เออทัน ขึ้นขึ้นขึ้นหมดยังหมดยัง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  ข้างบนข้างล่างข้างบนข้างล่าง ว่าอีกฝั่งหนึ่งแน่เลย ข้างบนข้างบน โอ้ ทัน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  โอเคทัน แข่งกับเวลาเนี่ยเกมนี้ เป็นเฟสเหรอ อ๋ออ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไม่น่ามีอะไรให้เก็บเนาะตรงนี้หมดแล้ว ห้องอะไรห้องสำนักงาน นี่เดี๋ยวห้องกรรมการหรือเปล่า มีเก็บแต้มด้วย เนี่ยเก็บแต้มสี่คน อะไรอ่ะเอ้ยคีย์การ์ด แล้วเนี่ย เคสที่หนึ่งประเภทที่หนึ่งอัปเดตสองนางแฝง จี วี จีโนม เจอเรเนียม จากเคสก่อนหน้านี้ได้ขยับแขนเหมือนมีระบบประสาททำงานเพียงเสี้ยววิตามที่คาดการ จี วี ทำหน้าที่เหมือนเลือดเมื่อรวมกับเคสสามและหกประเภทห้ามีผลกระทบทางกายภาพที่แปลก จี วี จะขยายขนาดตรงที่มันอยู่และถ้ามีเส้นเลือดเพิ่มทั่วทั้งร่างกายจะมีขนาดใหญ่โตเป็นอย่างมากการที่ตัวใหญ่มีผลเชิงลบต่อผู้คน เหมือนสิ่งมีชีวิตเหรอ ไม่มีอะไรเนาะใต้โต๊ะไม่เหมือนกับไอ้ตอนอยู่ข้างบน โอเค คืออะไรอะ ทางเข้าเปิดเหรอหรือยังไง อ๋อเก็บได้โอเคผมเก็บไปก่อนแล้วกัน รู้เก็บทำไม ไป อ๋อประตูเปิด เมื่อกี้เราโดนขังตอนเราเข้ามา หอยอยู่ไหมอ่ะเฮ้ยไม่อยู่ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว แล้วให้เรากลับมาทางเดิม ไปเดี๋ยว เอ้าตัวใหญ่หายไปแล้ว แล้วเราไปไหนต่อ ด้านขวา เอ้าเค้กหาย เฮ้ย เค้กหาย มีถ้วยกาแฟเค้กหาย นี่จุดที่โดนทุบหัวใช่ไหม ผมมืดมากเลยไม่กล้าเข้า แล้วประตูแดงอ่ะ กดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้านซ้ายดูก่อน เฮ้ยเราไปไหนอ่ะผมไม่เข้าใจ โอเคด้านซ้ายมีอะไรหรือเปล่า อ๋อก็ที่เดิมนี่หว่าที่โดนลากมา มีอะไรหรือเปล่าไม่มี มีอะไรไหมไม่มี ปืนใหญ่ ขอลองหน่อย <laughs> ยิงได้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันสว่างขึ้นข้างใน อะไรอะ คีย์การ์ดสีแดงเฮ้ยห้องเมื่อกี้ เดี๋ยวผมกลับก่อนนะคีย์การ์ดสีแดงห้องเมื่อกี้แน่เลย อ๋อนี่ อะไรอะ เสียงเคสสามหัวใจเคสหก ติ๊กถูกคือผ่านใช่ไหมตรงกลางมันกลมๆเหรอ อยู่กลางๆกลมๆห้าหกเอ้ยเดี๋ยวมีนี่ด้วย อ่าอันนี้เหมือนผมย่อดีกว่าเพราะมันงงๆโดยรวมแล้วเหมือน ว่าเคสที่เรากำลังทำการทดสอบกันอยู่อ่ะเราดูแลกันไม่ไหวแล้วทรัพยากรที่เราจะใช้กันอ่ะมันไม่เพียงพอ รวมถึง รวมถึงมีความล่าช้ามากจนแบบ ลูกค้าหรือผู้สนับสนุนเราอ่ะรู้สึกไม่พอใจด้วย แล้วก็ร้องเรียนไปต่ออีกว่าให้ใช้ จี วี ที่เหลืออย่างระมัดระวังถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ลูกค้า ลูกค้าอารมณ์เสีย แล้วเนี่ยใบที่สอง ต่อไปก็เฮ่ส่วนเหมือนจดหมายนี้จะเป็นจดหมายในการ เปิดโหวตว่าให้ใครเอาใครออกไปดี แต่คนที่เขาเปิดโหวตคนนี้เขาบอกว่าไม่เอาแมงมุมกบกับหอยทากเพราะว่าเรามีจำนวนเยอะแล้วดูแลกันไม่ไหว แต่ว่าผมยังเพิ่งเห็นอยู่เลยก่อนที่ผมจะมาอ่านนี่ โอเค ใบที่สามอ่ะ ส่วนอันนี้เหมือนเหมือนเดิมผมขอย่อนะ เพราะผมก็ยังงงๆอ่ะ เหมือนว่ามีการสร้างโรงเรียนในตึกก็คือที่เราไปดูกันมาเมื่อกี้ แล้วก็เอ่อส่วนช่วงท้ายก็เหมือนจะไปอธิบายว่าเราไม่ต้องการแบบไม่ต้องการสิ่งเลวร้ายในนี้ เราควรออกจากที่นี่เก็บข้าวของของคุณซะ ประมาณเนี้ยเหมือนเป็นการบ่น เอ๊ะ ไม่น่ามีอะไรแล้ว แล้วผมควรไปไหนต่อ เอ้า <laughs> ทางเดินก็ไปไม่ได้ ด้านซ้ายก็ตัน แล้วผมควรไปไหนต่อ เดี๋ยวด้านซ้ายก็โดนปิด กลับทางเดิมเหรอ อ่ะ กลับทางเดิม เฮ้ยด้านขวาเปิดได้ อ๋อ ด้านขวาเราเพิ่งออกมา เราเพิ่งมาจากด้านขวา เฮ้ย ขวา ขวาไปได้ อ๋อ นี่นี่ห้องไปต่อ เมื่อกี้ได้เป็นห้องลับ อ๋อ โอเค ให้เดเขาให้เราลงไปอ่ะ เราก็ต้องลงตามเขาอ่ะ เพราะเรา เพราะเราหันหลังกลับไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะอะไรอ่ะ เหมือนจดหมายถึงแม่ไว้เป็นไร เพราะแมงกะพรุนช่วยหนูอะไรประมาณนั้น ตอนนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เหมือนบอกว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี ส่วนด้านขวาการล่วงลงไป เป็นความได้ ได้ โอเค เหมือนให้เราโดดไปใช่ไหม ข้างบนเนาะ เหมือนโดดไปข้างบน อันหนึ่ง อันสอง เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว แต่ด้านขวามีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะด้านขวามีอะไรอ่ะ เป็นเทปไปสักอย่าง ฮะ เทปอะไร เดี๋ยวเทป เราก็เปิดได้ที่เดียวไม่ใช่เหรอเทป คือห้องประชุมที่เราเจอตอนนู้นเลยอะ ก่อนด่านแมงมุมอ่ะ มันเปิดได้ที่เดียวเทป ผมเปิดเทปก่อนดีกว่าไหมว่า เริ่มรู้สึกจะเปิดเทปก่อนแล้วอะ เปิดเทปก่อนดีกว่า เผื่อไปแล้วกลับไม่ได้ โอเค ผมเปิดเทปกัน โอเค มาถึงแล้ว ลงทุนกลับมาเปิดเทปใหม่เลยนะนี่ คืออะไรอะเทป อะไรอะ ดินน้ำมันเหรอ เหมือนไอ้ตัวที่เราเจอเลย แต่มันตัวเล็ก มันโดนปั้นขึ้นมาแล้วก็ เฮ้ย เข็มฉีดยา ฉีดเข้าไป แล้วก็เอาออกมา เอาดับไปแล้ว แค่นี้ แค่นี้นี่ มีแค่นี้จริงดิ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนดินน้ำมันเขาปั้นขึ้นมาตัวเล็กๆ แล้วก็เอาเข็มฉีดยาไปฉีด ถ้าเป็นตามเคสที่หก เคสที่ผมอ่านมาตลอดที่ผ่านมา เหมือนไอ้ที่ฉีดเหมือนเขาเอาเซลล์มนุษย์กับไอ้เซลล์อะไรสักอย่างอ่ะผสมกัน นี่ก็เซลล์นก ผสมกันแล้วก็ไปฉีดใส่ตัวที่ปั้นแน่เลยผมว่านะ แล้วก็กลายเป็นไอ้ตัวพวกเนี้ยที่เราเจอระหว่างเล่นเนี่ย มันขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็โอ้โห ก็เจอกับพวกแก๊งดินน้ำมันเหรอ สิ่งมีชีวิตดินน้ำมันเหรอ อ่า มาถึงแล้วห้องเดิม ได้เวลาสู่การปาร์กัวร์แล้ว คำศัพท์คำนี้มาจากไหนไม่รู้นะ ผมเรียกตามคนอื่นเขามา เลยแบบมีคนเอามาเรียกว่าปลากลัวปลากลัว เขาก็เรียกตาม <laughs> แล้วก็หนุกอยู่นะ มาเล่นอย่างเงี้ย แต่เล่นบ่อยๆบางทีก็หัวร้อน <laughs> โอเค อุ้ย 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 พอทางสั้นๆรู้สึกโดดไม่ค่อยเป็นเลย ต้องทางกว้างๆ เฮ้ย จะผ่านแล้ว โอเค อุ้ย <laughs> ต้องวิ่งโดดแล้วตอนนี้ เข้ามุม เย้ ผ่านแล้ว เย้ อู้รอด เดี๋ยวข้างหน้าอะไรอ่ะ มันกระพริบด้วยมองไม่เห็น เป็นไงข้างหลัง เฮ้ย กระดาษ เคสที่สิบ ประเภทที่สอง อัปเดตสี่ นามแฝง นก จีโนม นกกระจอกเทศ เจอเรเนียม สรุป ยังไม่ทราบว่าเหตุใดเคสที่สิบจึงก้าวร้าวต่อผู้ใหญ่ การปรับสภาพยังไม่มีประสิทธิภาพเหมือนเดิม ดวงตาของเคสที่สิบจะออกเป็นสีเลือด เชื่อมโยงกับสิ่งปกติเมื่อมีความก้าวร้าว เอ่อ ส่วนที่เหลือผมงงๆนะ ขอ ขอ ขอตัดไปก่อน โอเค เหมือนจะหมายถึงนก นกที่เราเจอตอนข้างบนน่ะ แล้วตามมันแดง เวลาเจอกับผู้ใหญ่ หรือเด็กก็ไม่รู้นะ อะไรอ่ะ เกือบ หมายความว่าไง เกือบ ไม่รู้นะ เมื่อกี้ผมใช้ Google เอา ผมก็แปลไม่ออกเหมือนกัน เหมือนว่าใกล้ถึงแล้วประมาณนั้นน่ะ เค้กวันเกิดเหรอ เป็นคู่ด้วย คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่มันห้อง ห้องรวมหรือเปล่า ฮะ
You know, on a normal day, you'd be standing where I am, behind the safety of this glass. Like you're in a zoo watching some animal.
สวนสัตว์
Speaking of zoos,
ถ้าเหมือนกับเราเป็นสวนสัตว์อยู่
it's almost assembly time, where all the doors open,
ไปถึง กระจกหรือเปล่าหลังกระจก เป็นสวนสัตว์
so we must keep this brief. Look, uh, I'm sorry I hit you, but you gotta understand.
ไม่ต้องซอรี่ ขนาดนี้แล้ว
I needed something from you that I could only get if you were unconscious, and I was all out of sedatives. If you'd seen me, you wouldn't have trusted me, I, I know it. But there was one thing I didn't lie to you about, and that's me knowing why you're here.
อะไร เกี่ยวกับอะไร
You're here for your children. I too am I'm working towards saving them, if you can believe it. But someone else has them. Someone far stronger than you and me both, that resides deep in the abyss. Oh no, you've gotta go. There's an elevator in Opila Bird's walkway. Take it and, and we'll talk again down there.
คืออะไร ฮะ ก็ก็ ให้ไปประตูไหนอ่ะ โอ้ยักษ์ด้านขวา
You've been a bad
ด้านซ้ายสิเอ้ย ไปวิ่ง ใช่เนาะใช่ใช่ใช่แหละ อืม ทางไหนอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวตรงตรงไม่ได้เหรอเมื่อกี้ เออ <laughs> โอ้ยเอานั่น อ๋อจับไม่ได้ น่าถูกทางแหละ เออ อะไรอ่ะ เร็วหน่อยเร็วหน่อย ขวาขวาซ้ายเอ้าทางไหน ถูกถูกใช่ไหม ถูกใช่ไหม เออน่าจะถูกอ่ะ น่าจะถูกน่าจะถูก เอาไม่ได้ นี่เหรอ อ๋อ อ๋อ แล้วแล้วไงอ่ะต้องหาทางจูกใช่ไหม เอ่อ ซ้ายขวาวะ แล้วจูกไงล่ะคราวนี้ อ่ะ เรียบร้อย โอเคออกขวาออกขวา เออเปิดข้างบนก่อนใช่ไหม ฮะเดี๋ยว อ่ะ กดกด เออหนึ่ง เอ้า เอาไม่ใช่เหรอ หรือต้องเราต้องล่อมันมาใช่ไหม ที่ขวาแล้ววิ่งวนวิ่งขวาแล้ววิ่งวน แม่เอามือแปะขวาแล้ววิ่งวน บัตรไม่ใช่มือดิบัตรแตะขวา ล่อมาตรงนี้ ใช่ไหมตรงกลาง อ่าใช่ เอามีประตูข้างบนด้วยเดี๋ยวนะห้องแปลกๆว่ะ ได้คีย์การ์ด โอ้ ก็ว่าอยู่ไม่เปิดไม่ได้ อ๋อห้องไปต่อ โอเคทางไปต่อ อ๋อนี่ไง เหมือนเป็นเป็นแร่ธาตุเหรอ ที่ผมว่าอ่านมามันเขาจะเอาแบบจีโนเอ ดี เอ็น เอ จีโนมมนุษย์อะแล้วก็สัตว์ต่างๆมาผสมกับแร่ธาตุตัวเนี้ยแร่ธาตุอะไรสักอย่างสีเขียวๆ เอามาผสมแล้วมันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิต โดยที่มันจะมีแบบพฤติกรรมเหมือนเจ้าของ ดี เอ็น เอ แต่จะมีแต่มันจะมีพฤติกรรมในการทำร้ายมนุษย์อะไม่แบบไม่ค่อยเป็นมิตรกับมนุษย์เท่าไหร่ เอ๊ะลงไปข้างล่าง ผมว่าตอนแรกโอ้ตอนเจอตอนโผล่มาหันซ้ายหันขวาอย่างไวเลย ไม่น่ามีอะไรเนาะข้างบน อยู่เฉยๆใช่ไหม ห้ามขยับเนาะ นี่อะไรอ่ะ ห้ามลงไป ห้ามลงไปเดี๋ยว อ๋อโอเคครับจบแล้ว chapter สองจบแล้วครับเดี๋ยวรอ chapter สามมาไม่รู้ตอนไหน